ภูเขาฮากุโระมาแล้วต้องไม่พลาดไปเยือนเจดีย์ 5 ชั้นที่สูง 30 เมตร ได้ขึ้นทะเบียนว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของชาติ เป็นเจดีย์เก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ที่นี่เป็นเจดีย์ 1 ใน 9 องค์ที่หลงเหลืออยู่ในประเทศญี่ปุ่น มีลักษณะแตกต่างจากที่อื่น คือหลังคาทั้ง 5 ชั้นทำจากเปลือกไม้จากต้นลูกพลับ และจากตรงบริเวณเจดีย์ 5 ชั้นขึ้นไปอีก 2,446 ขั้น ก็จะถึงศาลเจ้า Sanjin Gosaiden ซึ่งเป็นศาลเจ้าหลักของหุบเขาฮากุโระแห่งนี้ค่ะ
นี่เราเลยจากตรงเจดีย์ไม้ 5 ชั้นมา เดี๋ยวต้อมจะพาพี่ออมขึ้นไปข้างบน บันได 2,446 ขั้น
เมื่อกี้พี่ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ
ถ้าเราสองคนเดินเนี่ย
้ ถ้าสองคนก็
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแน่
เพราะว่าต้องรอพี่ออมแวะถ่ายรูปไง
ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ข้างบนก็จะเป็นศาลเจ้า Sanjin Gosaiden
ก่อนทางเข้านั้นเราจะเห็นรูปปั้นอีกาสีดำหนึ่งตัว ซึ่งมีที่มาจากภูเขาฮากุโระที่แปลว่าปีกดำ แต่อีกาตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นๆ คือมี3ขา คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่พาเจ้าชายฮาจิโกะลูกชายจักรพรรดิองค์ที่ 32 หนีภัยสงครามมายังภูเขาลูกนี้ ศาลเจ้าแห่งนี้จะมีเอกลักษณ์ก็คือหลังคามุงด้วยฟาง
อันนี้เป็นหญ้าแบบว่าขยะนะคะหญ้าขยะ <laughs> ไม่ใช่หญ้าขยะนะคะ ตรงหญ้านี้จะแบบมีความสูง 1.8 ถึง 2.2 เมตรเลย แบบเท่ากับคนผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวสูงๆเลยนะ ความสูงหนามาก แล้วก็เวลาเขาจะเปลี่ยนหญ้าเนี่ยเขาก็จะทยอยเปลี่ยนทีละมุมแบบมุมนั้นมุมนี้มุมนู้นมุมนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาทั้งหมดรวมระยะเวลาทั้งหมด 4 ปีด้วยกันกว่าจะเปลี่ยนจนครบหมดทั้งหลังคานี้เลยค่ะโหนานมากเลย สุดยอด
ซึ่งภายในรวมเทพของทั้ง3ภูเขาแห่งเทือกเขามากุโระไว้ที่นี่ เพื่อให้คนที่มาสักการะเทพสามารถมาสักการะได้ครบทั้ง3องค์และมาสักการะได้ในทุกฤดูกาล
อันนี้เดี๋ยวเขาจะให้เราส่งตัวแทนเข้าไปหนึ่งคน เข้าไปร่วมพิธีกรรมกับเขาข้างในค่ะ ปกติที่ในนี้นะคะ จะไม่ให้ถ่ายภาพ แต่ว่าครั้งนี้พิเศษสำหรับ Welovetogo ก็อนุญาตให้เก็บภาพได้ ส่วนบ่อข้างๆนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าบ่อกระจกค่ะ บ่อกระจกคากามินะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเจอเหมือนแผ่นโลหะโบราณที่คนสมัยก่อนใช้เป็นส่องกระจก ก็เลยเหมือนขุดเจอแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อบ่อตรงนี้ว่าเป็นบ่อกระจก ปัจจุบันกระจกแผ่นโลหะต่างๆเนี่ยก็ถูกย้ายไปไว้ตามพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยหมดแล้ว พี่ออมหนีไปไหนมาเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาใช่ไหม
แอบถ่ายรูปมา
<laughs>
วิวสวยมาก เลย
แล้วก็ตรงนี้ที่เราใส่กันก็จะเป็นเหมือนเชือกนะพี่ เขาเหมือนแบบเข้ามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะให้ใส่แล้วก็ข้างหลังจะเอาไอ้ตรงเหมือนที่เป็นรูปหัวใจอะค่ะมาไว้ข้างหลังตรงนี้
นี่ดูข้างหลังข้างหลัง
ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแบบปกติแบบนี้ ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนคล้องสายสิญจน์นะขาวๆ โอ้โหพี่ออม ตรงนี้มีแบบช้อปปิ้งด้วยนะ โอ้โหสไตล์
เราได้เสียตังค์กันละ
คนไทยเลย <laughs> นี่ร้านแบบเต็มเลย
ไปดูแต่ละร้านมีอะไรกันบ้างเนี่ย
มีของกินของใช้ของที่ระลึกรองเท้าก็มีด้วยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะคะสันสานเลย นี่ค่ะ ดู มีหมวกด้วย นี่ซื้อไปแบบที่ระลึกแต่ว่าอาจจะเอากลับยากนิดนึง เป็นแบบ ข้างในเป็นแบบนี้
ลองใส่ดิน้องต้องลองใส่ที่เป็นไงบ้าง
โอ้โอชิน
จะเป็นญี่
ส่วนในครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน รอติดตามในตอนต่อไปค่ะ